สวัสดีสวัสดีค่ะพี่เสือ
ครับสวัสดีครับ
จ้า มื้อนี้มาเยี่ยมมาเยียนเบิ่งเด้อว่า
ครับ
ป้าบ่สำบาย ที่ว่า ได้มาเอาพอลิน่าเคดีไปกิน
ครับ
แล้วอาการดีขึ้นไอ้ อัน ลองเว้าด้วยล่ะว่าอันมันเป็นจังใดที่ว่าอาการที่เป็นนะ
ครับ ก็ดีเลยครับ
อืมดีดี
ก็ไข้แน่กว่าเก่าอยู่ครับ
อาการที่เป็นคือเป็นอีหยังพี่เสือเป็น
ก็ เป็น พวกแบบ เป็นสะเก็ดเงินหยังสินะครับ
ตามแขนแม่นบ่ค่ะได้ชูแขนเบิ่งด้วยล่ะแขน
ครับตามแขนจังซี่แหละครับ
แขนเบิ่งด้วย
ตะกี้งอแขนกับว่าได้
อืม
ซุมื้อนี้ดีขึ้นแล้วครับ
ดีขึ้นแล้วแม่นบ่ค่ะ
ครับนั่งได้
นั่งได้
ก้มได้ แค่ ก็ดื่มยานี่แหละครับ
เออค่ะทาน
ดื่มยานี่
สินค้าพอลิน่าเคดีเฮาเนี่ยนะยกขึ้นมาเบิ่งด้วยล่ะเออยกขึ้นมาเบิ่งโชว์ให้เพิ่นเบิ่งจ้ะพอลิน่าเคดี
ครับ ก็กินจังซี่แหล้วครับ
จ้ะ
ใครนี่
กะใครแน่ว่าติ
แข้งขาเอว
ก็คือดีขึ้นมาต่อไปก็คือ
ก็
ดีขึ้น
ดีครับ
กิน
ดีขึ้น
ได้ไปประมาณ
สัปดาห์
จากมื้อนะประมาณ
3 สัปดาห์
3 สัปดาห์20กว่ามื้อได้20มื้อได้เนาะ
ประมาณ
ประมาณได้ แล้วทีนี้ผลออกมาก็คือว่า แขนขาที่เป็น คือดีขึ้นคือแห้งหมดแล้วค่ะ เพราะว่าเนี่ยค่ะเดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆก็ได้ค่ะ
ก็แห้ง ครับ
เออเนี่ยเบิ่งใกล้ๆเนาะเมื่อก่อนบ่เป็นแนวนี้จ้ะเมื่อก่อนจะเป็นเยอะกว่านี้
อันที่เป็นนี่ก็
อันที่เป็นนี่คือดีขึ้น
มันก็ค่อยๆไป
นั่นนะคะ มันดีขึ้นมาแล้ว
แค่ 3 สัปดาห์
ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะ พอดีนาเคดีเขาดีหลายบ่ ดีดีเนาะ
ครับ
อืม อืม
ขอบคุณหลายๆครับไอ้ที่เอาตรงนี้มาซอย
จ้ะ
ผมคิดว่าผมสิบ่รอดแล้วนะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นมาจากปีนะ
เสือเป็นมากเกือบ 30 ปีแล้ว
เกือบ30 ปีแม่นบ่
ครับ
ก็พยายามหาอหย่างมากินดูแลตัวเองจนแบบว่าคือมันก็ยัง บ่ได้ดีขึ้นแม่นบ่ค่ะ ได้ยินว่านะ
บ่เลย
อืมบ่เลยแม่นบ่ค่ะ
ครับ จนสิบ่อยากยั่งพุ่นล่ะ
อืม อืม
แต่ตอนนี้เริ่มมีแห้งแล้ว
เริ่มมีแฮงเริ่มเฮ็ดงานได้
เฮ็ดงานได้ ครับ
เริ่มเฮ็ดงานได้
ซอยครอบครัวได้ล่ะ
ซอยครอบครัวได้
นั่งได้ก้มได้
อืม นั่งได้ก้มได้ สบายมากเลยแม่นบ่ตอนเนี้ย
ไปสบาย
อืมค่ะ
ขอบคุณอะไรครับที่มียาตัวนี้มาซอย
ค่ะ ก็คือสมุนไพรพอดีน่าแก้ดีของเฮาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ในยกเบิ่งอีกด้วยล่ะค่ะ ยกให้เพิ่นเบิ่งด้วยว่าตัวใดที่กินนั่นนะคะ
นี่ครับ
ชุดนี้เนาะที่จัดให้กินเนาะ
ครับ
จ้ะชุดนี้แหละที่จัดให้คุณเสือกิน
ดีมากครับ
อืม ดีมากๆแม่นบ่ค่ะ
ยามเมื่อคืนนอนบ่ต้องแอวเมียเลย
เออยามเมื่อคืนก็นอนแบบสบายแม่นบ่
นอนสบาย
ได้ยินว่ายามเมื่อคืนนอนบ่ค่อยได้ เพราะว่ามันเจ็บแผลแม่นบ่ค่ะ
นอนได้ครับ มันคันมันหยัง
มันคันมันเจ็บแผลมันนอนบ่ได้ เพราะตอนนี้มาทานสมุนไพรพอดีนาเคดีของเขากับพามิเฟกเนี่ยค่ะ เพิ่นบอกว่าดีหลายว่าซั่นเพิ่นว่านะ
นี่ไง ซ้ำเกิดใหม่ครับ <laughs> บอกตรงๆ
ค่ะ อันนี้มั่นใจได้เลยแม่นบ่
ครับมั่นใจได้ครับผมฟันธงเลย
มั่นใจได้เลยเนาะ จ้ะฟันธงเลยแม่นบ่อยากบอกคนที่เป็นแบบเฮาได้บ่ว่า
การลองเบิ่งครับลองเบิ่ง
จ้ะ คือมาลองเบิ่งเนาะ
ครับ
ลองเบิ่งบ่ได้เสียหลายเนาะ
บ่ได้สลาดหรอกครับ
แม่นค่ะ
ไปรักษาเบิดเป็นแสนไปทั่วราชอาณาจักร
จ้ะ
ครับ มากินแค่นี้เอง แค่สูตรเดียว
แม่นกินแค่ยัง
ขวดเดียว
กินยังบ่หมดเลยบ่แม่นบ่
ยังมาเบิดเลย
เออกินยังบ่หมดเลยแต่เบิ่งน่ะดีขึ้นทุกอย่าง
ครับ ขอแนะนำมาหลดผู้ใดเป็นคือ
จ้ะ
ผมเกือบตายมาแล้วแต่ผมกลับมาได้เกิดมาอีกเลยเนี่ย
จ้ะนั่นแหละเนาะเฮ็ดงานได้
จากที่ท้อที่ถอยแล้ว
จ้ะ
เดี๋ยวมาสู่ใหม่
พอลีน่าเนาะ
คุณครับขอบคุณเจ้าที่พนักงานเพิ่น
ขอบ จ้า
ที่เพิ่นแนะนำมาให้
จ้ะก็ขอบคุณบริษัทที่ผลิต
ครับขอบคุณ
สมุนไพรดีๆมาให้เฮาได้ทาน
บริษัท ครับ
จ้ะ นั่นแหละ
แต่ผมก็อ่านภาษาอังกฤษบ่ออกครับ
จ้าว่าเป็นอย่างพอลีน่าเคดีค่ะ นี่แหละค่ะค่ะก็เดี๋ยวยังไงก็ต้องขอบคุณคุณเสือหลายๆเด้อเดี๋ยวยังไงมื้อหน้าเดี๋ยวเฮามาติดตามกันใหม่เนาะให้ไปกินเบิดชุดก่อนว่า
ครับผม ครับ
เบิดชุดนี้แล้วผลงานผลที่ออกมา สิดีกว่านี้
เนาะ
อีกหลาย
ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆเนาะเฮาติดตามกันเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะจ้ะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ๆครับ
สวัสดีค่ะ